พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม การเขียนเศษส่วนและทศนิยม ดูส่วนที่ระบายสีจากรูปนี้นะครับ ส่วนที่ระบายสีเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ4ส่วน10 เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.4 ดูรูปต่อไปเลยนะครับ ส่วนที่ระบายสีเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ25ส่วน100 เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.25 ดูรูปต่อไปอีกนะครับ ส่วนที่ระบายสี เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ38ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.038 นะครับ การเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปเศษส่วน ทศนิยม 1 ตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 ตัวอย่างนะครับ 0.4 เท่ากับเศษ4ส่วน 10 1.4 เท่ากับ 1 เศษ4ส่วน 10 ทศนิยม 2 ตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ตัวอย่างนะครับ 0.63 เท่ากับเศษ63ส่วน 100 12.63 เท่ากับ 12 เศษ63ส่วน 100 ทศนิยม 3 ตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 ตัวอย่างนะครับ 0.125 เท่ากับเศษ125ส่วน 1,000 72.125 เท่ากับ 72 เศษ125ส่วน 1,000 ทศนิยมเขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 1,000 ไปเรื่อยๆได้นะครับ การเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 1,000 ไปเรื่อยๆในรูปทศนิยม เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 เขียนเป็นทศนิยมได้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 เขียนเป็นทศนิยมได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตัวอย่างนะครับ เศษ3ส่วน10 เท่ากับ 3 3 เศษ3ส่วน10เท่ากับ 3.3 เศษ57ส่วน100เท่ากับ 0.57 14 เศษ57ส่วน100เท่ากับ 14.57 เศษ645ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.645 81 เศษ645ส่วน 1,000 เท่ากับ 81.645 เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 1,000 ไปเรื่อยๆ เขียนในรูปทศนิยมได้นะครับ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นพหุคูณของ 10 100 และ 1,000 ไปเรื่อยๆ ในรูปทศนิยม จากรูปนี้นะครับ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษ3ส่วน5และจากรูปนี้นะครับ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษ6ส่วน10จากรูปแสดงว่าเศษ3ส่วน5เท่ากับเศษ6ส่วน10แต่เศษ6ส่วน10เขียนในรูปทศนิยมได้ 0.6 ดังนั้นเศษ3ส่วน5เขียนในรูปทศนิยมได้ 0.6 เช่นกันนะครับ เขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม เศษ9ส่วน20เท่ากับเศษ9คูณ5ส่วน20คูณ5จะได้เท่ากับเศษ45ส่วน100เท่ากับ 0.45 นะครับ เศษ3ส่วน8เท่ากับ เศษ3คูณ125ส่วน8คูณ125จะได้เท่ากับ เศษ375ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.375 นะครับ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นพหุคูณของ 10 100 และ 1,000 ในรูปทศนิยม ให้ทำเศษส่วนจำนวนที่กำหนดให้ มีตัวส่วนเป็น 10 หรือ 100 หรือ 1,000 ก่อน แล้วจึงเขียนในรูปทศนิยม การเขียนจำนวนคละที่มีตัวส่วนเป็นพหุคูณของ 10 100 และ 1,000 ในรูปทศนิยม พิจารณาการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปทศนิยมต่อไปนี้ 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ3บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ3บวกเศษ1คูณ5ส่วน2คูณ5จะได้เท่ากับ3บวกเศษ5ส่วน10เท่ากับ3เศษ5ส่วน10จะได้เท่ากับ 3.5 8 เศษ3ส่วน25เท่ากับ 8 บวกเศษ3ส่วน25 เท่ากับ 8 บวกเศษ3คูณ4ส่วน25คูณ4จะได้เท่ากับ 8 บวกเศษ12ส่วน100 เท่ากับ 8 เศษ12ส่วน100 จะได้เท่ากับ 8.12 40 เศษ5ส่วน8 เท่ากับ 40 บวกเศษ5ส่วน8 เท่ากับ 40 บวกเศษ5คูณ125 ส่วน8คูณ125 จะได้เท่ากับ 40 บวกเศษ625 ส่วน 1,000 เท่ากับ 40 เศษ625 ส่วน 1,000 จะได้เท่ากับ 40.625 การเขียนจำนวนคละที่มีตัวส่วนเป็นพหุคูณของ 10 100 และ 1,000 ในรูปทศนิยม ให้เขียนจำนวนคละในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วทำเศษส่วนอย่างต่ำให้มีตัวส่วนเป็น 10 หรือ 100 หรือ 1,000 และเขียนเป็นจำนวนนับกับทศนิยม